โอเค ตอนนี้จับตำแหน่งได้อัตโนมัติแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดู ในโหมดที่เราจะให้โดรนบินตามนะครับ หลักๆเลย อันนี้ตามวิธีที่ผมเข้าใจก่อนแล้วกันนะ เข้ามาที่มุมขวาบนด้าน เอ้ย มุมซ้ายด้านบน ที่เป็นโหมด เอฟ พี วี เนี่ยนะครับ อ่า ติ๊กออกมา แล้วก็เลือกที่ follow แล้วใน follow เนี่ย ก็จะมีรูปคนที่เป็นเครื่องหมาย setting กดเข้าไปครับ ตัวบน ตัวบนนี้ อ่า ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยคือความสูง อ่า เดี๋ยวจะลองเซตให้ดู สิบ เมตรก่อน นี่คือความสูง ส่วน อ่า distance ตัวเนี้ย สอง เมตร อันนี้คือความห่าง ที่จากระยะ อ่า จากระยะโดรนวัดกับตัวรีโมทนะครับ หลักๆเลยที่ผมตั้งผมตั้งอยู่แค่นี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเลือกทิศทางครับ ว่าจะให้โดรนตามเราจากฝั่งไหน โอเค เดี๋ยวจะเอาแค่นี้เลยนะครับ แล้วจะกด start แล้วเลือก go ครับ ตอนนี้เขากำลังบินหามุม เพื่อจับมาทางเราอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะยังสูงไม่พอเลยทำให้มองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวผมจะปรับมุมกล้องนะครับ เข้าไปที่ตัว setting อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เรายังใช้ ตอนนี้เรายังเป็นโหมดที่ว่า follow อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเข้ามา setting ได้เลย ตอนนี้จากห่างอยู่สองเมตร อ่า เดี๋ยวผมจะให้ห่างสักห้า โดรนก็จะขยับและเปลี่ยนมุมนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้เราสูงอยู่สิบ เราเพิ่มเป็นสักสิบห้า โอเคครับ อันนี้ก็จะเห็นผมแล้ว และส่วนว่าเราจะให้โดรนเนี่ยอยู่ฝั่งไหน อ่า เดี๋ยวลองดูจากนี้ก่อนนะครับ โอเค คราวนี้ อันนี้คือเริ่มตามนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้โดรนเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามเลยแล้วกัน แค่ติ๊กนี่เลยครับ โดรนเขาจะย้ายฝั่งให้เรา แล้วเราก็แค่นี้เลยครับ จริงๆที่ผมตั้ง ส่วนถ้ารู้สึกว่าถ้าเรายังไม่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันตั้งค่าได้อีกนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเป็นตัวนี้ครับ เพื่อปรับระดับว่าให้โดรนเขาจับตรงไหนของเรา โอเค โอเคครับ นี่ก็จะเห็นเลยนะครับว่าโดรนบินตามตัวรีโมท โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับอะไรเลย อันนี้เลยครับ ถ้าอยากให้สูงหรือต่ำกว่านี้ก็เข้าไปที่ตัว Setting ด้านข้างนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยากให้สูงขึ้นไปสัก เอ่อ อันนี้ผมอยากให้เขาบินตรงกับตัวผมเลยนะครับ ผมจะลบ distance เป็นศูนย์ ให้เขามาอยู่กลางตัวเราเลย อ่า แล้วก็ยกขึ้นให้เป็นยี่สิบโอเค โอเคครับ แล้วเราก็เดิน จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นกันในคลิป ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับลงให้เหลือสักสิบแล้วกัน จะได้ต่ำลงมาหน่อย โอเค เห็นไหมครับ โอเคครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ ถ้าติดขัดอะไรก็เข้ามาคุยกันครับ อ่า อันนี้อีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้เป็นการเลือกว่าจะให้โดรนอยู่ฝั่งไหน ถ้าเกิดเราตั้งให้ เอ่อ เราตั้งความห่างออกไป ตัวนี้ก็จะมีผลนะครับ เดี๋ยวผมตั้งสูงนิดนึง เดี๋ยวไปติดต้นไม้ ผมตั้งห่างไปสักห้าเมตร โอเคมุมก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นทิศ เลือกได้ครับ จะให้โดรนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังก็ลองดู อันนี้โดรนอยู่ข้างหน้า โอเคครับก็ประมาณนี้ ตามนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนการยกเลิกก็กดปุ่ม สีแดงที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะยกเลิก พอยกเลิกเสร็จเราจะกลับมา control ด้วยรีโมทได้ ก็ประมาณนี้นะครับ